เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังวันนี้ดวงรายวันประจำวันพุธที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2564 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินคุณยังสามารถประคับประคองเงินไปได้เรื่อยๆไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องกังวลใจเรื่องของการงานคนที่เกิดวันอาทิตย์การงานของคุณดีกว่าช่วงที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นแล้วคุณตั้งใจและมุ่งมั่นความสำเร็จรออยู่เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ช่วงนี้ความสัมพันธ์รักยังคงดีไม่ค่อยมีปัญหาส่วนคนโสดคนที่โสดมานานคิดว่าคงไม่ได้ลงจากคานก็จะมีโอกาสได้พบรักแท้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินแม้ว่าจะมีรายได้เติมเข้ามาเรื่อยๆแต่ก็ห้ามประมาทเด็ดขาดเพราะดวงของคุณมีค่าใช้จ่ายมากของการงานดวงการงานของคุณกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆความสำเร็จสมหวังเกิดขึ้นในช่วงนี้ขอแนะนำให้คุณทำบุญบ้างเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความสัมพันธ์รักของคุณและคนรักยังอยู่ในเกณฑ์ดีมีความเข้าใจซึ่งกันและกันส่วนคนโสดไม่ค่อยซีเรียสเรื่องของความรักสักเท่าไหร่สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินมีโอกาสมีรายได้มากกว่า1ช่องทางหากคุณทำอาชีพเสริมก็จะมีโอกาสรับทรัพย์แบบรัวๆเรื่องของการงานมีเกณฑ์วางแผนการทำงานใหญ่บางอย่างมีเกณฑ์เกิดการเปลี่ยนแปลงในการทำงานช่วงนี้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่ความสัมพันธ์รักของคุณและคนรักก็จะกลายเป็นคู่ชีวิตในวันข้างหน้าส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไปอีกสักพักสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินฝันกำลังจะกลายเป็นจริงเงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาในไม่ช้าของการงานดวงการงานของคุณเจริญก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดดมีเกณฑ์สมหวังก้าวหน้าเกินความคาดหมายเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่มีแนวโน้มว่าคุณและคนรักจะต้องครองรักกันไปอีกนานแสนนานส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักแท้ที่คุณตามหามานานสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินความสำเร็จในเรื่องของเงินทองกำลังจะเกิดขึ้นอีกไม่นานแล้วเรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณมีโอกาสจะประสบความสำเร็จแถมยังมีผู้ใหญ่หนุนนำที่ทำให้ความสำเร็จได้ไม่ยากเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความรักของคุณอยู่ในเกณฑ์ดีเพราะคุณและคนรักคอยเกื้อหนุนซึ่งกันและกันส่วนคนโสดยังต้องครองโสดเพราะช่วงนี้ชีวิตของคุณวุ่นวายมากสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีเรื่องที่ต้องทำให้คุณยิ้มได้ในขณะที่จังหวะของคุณในจังหวะนี้ก็คือเรื่องเงินนั่นแหละเพราะรายได้ของคุณยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเรื่องของการงานมีโอกาสสมหวังในเรื่องของหน้าที่การงานมากโดยเฉพาะงานที่คุณทำกับคนหมู่มากก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่หนักนิดเบาหน่อยควรอภัยซึ่งกันและกันคนโสดคนที่โสดมานานก็จะมีโอกาสได้พบรักแบบที่คุณไม่คาดคิดมาก่อนสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินการเงินของคุณดีกว่าช่วงที่ผ่านมาเยอะ
สำ ส่วน
ปัญหาเรื่องการเงินก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณถึงแม้คุณจะเหน็ดเหนื่อยบ้าง เพราะมีงานเข้ามาให้คุณรับผิดชอบมากมาย แต่สุดท้ายแล้วความสำเร็จก็รอคุณอยู่ คุณก็สามารถจัดการทุกอย่างได้เป็นอย่างดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ ความสัมพันธ์รักแม้ว่าจะจืดจางไปบ้าง แต่ก็ยังห่วงใยไม่ทิ้งกันไปไหน ส่วนคนโสดช่วงนี้ถึงว่าจะครองโสดไปอีกสักพัก แต่ก็ไม่เดือดร้อน เพราะความโสดไม่ได้พรากความสุขไปจากคุณแม้แต่อย่างใด ดวงวันนี้ ดวงรายวัน คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ